ระบบ ithesis การสร้างชื่อตาราง และการทำสารบัญตาราง การแทรกตาราง คลิกที่เมนู Insert เลือกที่ Table เพื่อเริ่มสร้างตาราง คลิกขวาที่สัญลักษณ์มุมซ้ายบนของตาราง เลือกใช้เครื่องมือ Insert Caption เมื่อปรากฏกล่องเครื่องมือ Caption ขึ้น ให้สังเกตที่ Caption ว่าเป็นคำที่ต้องการเลือกใช้หรือไม่ หากไม่ต้องการใช้คำดังกล่าว ให้เลือกใช้คำอื่นที่ส่วนของ Label และในกรณีที่ไม่มีคำที่ต้องการใช้งาน ให้คลิกที่ปุ่ม New Label เพื่อสร้าง Label ใหม่ ระบุคำที่ต้องการลงในฟอร์มดังกล่าว และคลิกที่ปุ่มโอเค สามารถเลือกตำแหน่งของคำไว้ด้านบนหรือด้านล่างได้ และคลิกที่ปุ่มโอเค การสร้างหน้าสารบัญตาราง พิมพ์คำว่าสารบัญตารางลงในหน้ากระดาษ เลือกใช้สไตล์ ithesis Index หนึ่ง การนำเข้าข้อมูลลงในหน้าสารบัญ คลิกที่เมนู Reference เลือกใช้เครื่องมือ Insert Table of Figure ให้สังเกตที่ Caption Label โดยให้เลือกคำที่ต้องการ และคลิกที่โอเค จะปรากฏข้อมูลในหน้าสารบัญนั้นๆ การอัปเดตข้อมูลในหน้าสารบัญตาราง คลิกที่เมนู Reference เลือกใช้เครื่องมือ Update Table เมื่อปรากฏ Update Table of Figure ขึ้น ที่ Update Page Number Only จะใช้เมื่อข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงแค่เลขหน้าเท่านั้น Update Entire Table จะใช้ต่อเมื่อมีข้อมูลใหม่ หรือมีการแก้ไขชื่อตาราง ขอบคุณค่ะ